อ่าสวัสดีครับ พบกับ PGM นะครับ ปูนเกมมิ่ง วันนี้ปูนจะมาสุ่มปิงโกะนะครับ ในเกม Hero of New World iPad สามจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะ โอเค วันนี้ก็ได้เติมไปสัก
Welcome back. What can I interest you in?
เท่าไหร่ดี ดูกันเอาเอง โจะโจะ <coughs> ค้าง
See you again soon. Welcome back. What can I interest you in?
เฮ้ย นี่ก็จะเติมมันเนี่ย ยังจะค้างอีกคอน
Only the best deal for you.
โอเคก็จะมีอยู่พันห้าชิลนะ ก็จะแลกไปสัก ห้าร้อยก่อนแล้วกัน เซิร์ฟเซิร์ฟมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
See you again soon.
ลุยกันเลย ลุยกันเลยดีไหม เอาเลยแล้วกัน ไม่พอเดี๋ยวแลกใหม่ ไปแล้ว ไปแล้ว กล่องแรก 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 อือหือกล่องเงินนะครับ ปิ้งปริงอ๋อ เจมินายร่างสิงโตนั่นเองไปต่อไป ปิงปิงปิงที่จริงว่าจะเก็บซื้อเสียงแอนนาอนาเซอร์แอนนา แต่ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ใจรอไม่ไหว กล่องเงินอีกครับ ท่านผู้ชม ไอ้มันล่างพาราไซปะน่าจะใช่ ปริงปริงปริงกล่องกล่องทองกล่องเพชรกล่องอะไรก็ได้กล่องกล่องกล่องธรรมดา ปิ้งปิ้งยิดเคซีโน่พีเดเตอร์เนี่ยค่ะร่างเดียวครบทุกร่างแล้วเอ้ยยังไม่ครบเลยค่ะร่างกระต่ายนุ่มหว่าเย้สุ่มมาตกกล่องหมดเลยครับ โอ้โหเหี้ยตกตั๋วไม่น่าพูดเลย <sighs> ตัวแล้วครับท่านผู้ชมตั๋วอีกแล้ว ต่อไปต่อไป ยาวไป ตั๋ว ตั๋วสามแล้วนะครับ ตั๋วสามแล้ว ตั๋วสามหรือตั๋วสี่วะ อ่ะสามก็ได้ ขวาหน่อยลูก ขวา ขวาหน่อยลูกพ่อ เออเฮียขวาเลย แปดร้อยนะครับ แปดร้อยแล้ว รวยแน่เฮียกูรวย รวยตั๋วดิเฮียโอ้โห ดูดูไม่ <sighs> มันจะกลับมาให้กูหน่อยก็ไม่ได้นะ อีกนิดเดียวเองอะขวาหน่อยครับ ขวาหน่อย ขวาหน่อย ขวา ขวา ลงขวาดิ เออ อ่ะ ไอ้เหี้ย นั่นมันจะจะกลับไปอีก <sighs> ยังไม่ได้กล่องเพชรกล่องทองครับ ธรรมดากับอันนี้อย่างเดียวครับ ได้
Congratulations!
อะไรวะ ไอตัวนี้มันตัวตัวเฮียไม่รู้จำไม่ได้ละ เอากดผิด ต่อครับต่อ ขวาครับ ขวา ขวาหน่อย โอ้เหลือห้าเก้าเก้าแล้วครับ ตอนนี้ห้าเก้าเก้าเท่านั้นนะครับ สุ่มหมดเลยดีป่าวะ สุ่มเถอะเนี่ยขวานะครับ ขวาครับ ขวาครับ ขวา ขวาลงมา ลงมา ดูดูจะเด้งไม่ได้อีกอะคิดดู มันมีแม่เหล็กดูดปะวะ พลิกหน้าจอเล่นแม่งอะปัก โอ้ตัวเหี้ยตัวแม่งแซงเงินแล้วอะคิดดูโหลงอย่างไวไม่ไรเหี้ยมึงจะวัดกับกูใช่ไหมฮอน ขวา ขวา เออเหี้ยซ้ายก็ได้ ซ้ายก็ดี เปิด อืม ตัวเหี้ยอะไรวะ บูดูเกสเตอร์เหรอ ช่างแม่งตัวขวาหน่อย ขวา ขวามา ขวา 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 เออ ก็ยังดี
Congratulations!
กูไม่อยากได้เลยนะเว้ย บอกเลยตรงๆ แม่งเดดบูนี่มีหลายร่างอะไม่อยากได้ ลงมา ลงมาเรื่อยๆกลางละ โอ้ หมดอารมณ์เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลาง กลาง ลงมาเรื่อยๆอืออือเอ้า เฮ้ย กูดฟอนกูมีแล้ว มีร่าง อี เอ ด้วย ใช่วะไม่รู้ อี เอ ป่ะ บัก เอ พูดถึง อี เอ มันรู้สึกบัก เอ ขวานะครับ ถ้าหมดนี้เดี๋ยวเราไปต่อตั๋วกันนะครับท่านผู้ชม ขวาครับ ขวา ขวาลงมา ขวา สวย เอ้าเฮ้ยเย็ดแม่ขวา ขวาดิ
Congratulations!
มาตี้เหรอ มาตี้กูมีร่างดีกว่านี้ ไม่อยากได้เลย โอเค ไปต่อตัวนะครับท่านผู้ชม ตืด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 ไอ้เหี้ย ตั๋วมีแลกอะไรมั่งวะมีแล้ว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 มีกันหมดเลยไอ้เหี้ย เอ้ยอะไรไอคอนเหรอ สวยว่ะไม่เอา สุ่มต่อดีกว่า อ่ะ อืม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 เออ ลงมาลูกพ่อลงมา ลงมา อุ้ยชิไม่งแตกยิ่งกว่าหวยอีกไอสัตว์เอ้ย
Congratulations!
เอิม แม่นาคเหรอสัตว์ Keeper of Forest นี่ว่ะ เอิญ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 โอ้โห ใครก็โทรมาตอนนี้วะ ขวาครับขวาครับขวา ขวา ขวาโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมาผมไปรับสายแม่งก่อนไอ้เหี้ย โอเคก็มาต่อกันเลย ไป เมื่อกี้มีคนโทรมานิดนึง ฟิงโอ้โหมาถึงก็ได้อะไรเลย เฮ้ยนี่มัน น้องกินเน็กนี่หว่ากินเน็ก น้องกินเด็กกินเด็ก ออกมาอย่างนี้น้องตั๋วแน่นอนครับ เป็นไปไม่ได้ มันน่าจะมีช่องวาร์ปเนาะทำแบบช่องวาร์ปแบบ ให้มันมีลูกเล่นมากกว่านี้ เนี่ยให้มันลูกเล่นให้มันไม่ไม่มาตั๋วเงี้ย ดูสนุกกว่าเยอะเลย
Congratulations!
โอ้เฟด
Lucky day!
ไม่อยากได้เลยเฟด มีร่างนินจาแล้วอ่ะ เออ เอาค้าง โอ้ค้างต้องนาน เฮ้ย นี่มัน อี เอ ไม่เหรอแล้วมันมาได้กล่องนี้ได้ไง ต่อต่อไป ขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาตั๋วเลย เฮ้อ ไป โอ้โห ลงอย่างไวอ่ะ เอ้า แล้วไม่ได้ด้วยนะ โอเค ค้าง
Welcome back. What can I interest you in?
โอเค อวตารที่ได้ก็ เดี๋ยวมาย้อนดูกัน อ่ะ นี่คืออวตารที่ผมได้มาในวันนี้ ได้มานิดหน่อย ไม่กี่ตัว ลงกล่องทองแค่นิด ไอ้กล่องเดียวใช่ปะ เออ กล่องเดียว โอเค โอเค
Soon.
ก็ ชื่อผมนะครับ มิดปูนนะฮะ ไม่ได้อ้างอิงอะไรจาก จี เอ็ม ทั้งนั้นนะครับ บอกไว้ในที่นี้แค่ชอบเฉยๆ อะไรวะเนี่ย ยกเลิก นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดแชร์ไปให้ถึง จี เอ็ม เลยนะครับ กดแชร์ถึง จี เอ็ม เลยครับ แม่งจะได้ไปปรับปรุงให้เรา ไม่ให้เราเสียตังค์เยอะขนาดนี้ โอเค ก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ